ยายอันนี้ก็ได้ อันนี้โอเคนะคะ ดูตัวแม่หน่อยได้ไหม
เป้งกันหน่อยแล้ว มาคิดเป้งแล้วเรา
เป้ง
จะบอกว่าอยากลดความอ้วนก็สั่งส
แย่งกินก่อน อร่อย
แย่งกันกินแย่งกันกินอร่อย
ใหญ่เท่าบ้านเลยอ่ะ
กินด้วยกันที่
นี่ไงคือเวลาเรามาอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมีแบบ name card เลยว่าวันนี้ใครอยู่ อันนี้ Mr.
Good thank you.
Dennis นะครับเป็น Executive Master Butcher นะครับ
กินมาด้วยกินมาด้วยเนาะ
ซื้ออะไรก็ได้แล้วไปที่เคาน์เตอร์ให้เขา cook ได้เลยนะฮะ
เนี่ยกำลังดู
เฮ้ยชอบกินอันนี้ด้วยอะเบบี
อันจ๋าเรลิตี้อยู่ค่ะ
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ขอบคุณนะ อ้าว
มีพี่ๆมาทักพอ
นี่คือคุณโอ๊คเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ร้านโมทีฟอยู่เซ็นทรัลเอมบ s ซีเหมือนกัน เนี่ยจะทักทายกันไปอย่างเงี้ยตลอด
เป้งแล้วเป้งเอาเข้าไปเอาเข้าไปมันไส้มันน้อยเหรอ
เนี่ยเวลามาแล้วเหมือนอยู่บ้านไหมล่ะ
จะไส้หน่อย
เจอทุกคน
เอาไส้เยอะอยู่ที่ป้าเนี่ย
นี่นี่นี่ไส้เยอะๆ โอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ไส้เยอะแล้วลูก
นี่ฮะเมนูก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะเลือกเอาได้
ดูก่อนดูก่อนอันนี้ไส้เยอะจริง
แล้วก็เนี่ยอุยตายแล้วดู
นี่
เมียฉัน
นี่ไส้มาชนเป้งกันเป้ง
ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่เป็นสัตว์กินเนื้อเนี่ยถือมาเป็นก้อนแบบนี้เลยแต่สมมติว่าคุณไม่อยากเดินไปซื้อ
ปลากินหมดแล้ว
นั่งเลยแล้วสั่งเขาก็จัดให้ได้หมดว่าแบบอยากกินเนื้ออะไรยังไงก็มีหมดเลย
ไส้ลูกไส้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 เยอะนะไส้เยอะแล้ว
นี่มีปุ่มแบบนี้ เช็คบิลเรียกเจ้าหน้าที่
อิ่ม
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
อะไรเงี้ยใช้
ไส้เยอะอิ่ม
โอเค
ปุ่มเอาสะดวกมาก
พอ
มีเนื้อมาอยากทาน
อิ่มก็ไม่ฝืนหรอกลูกพอละ
มันเป็นมีเดียม
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวกินลงสักหน่อย
เห็น
ก็หลับอยู่
ขอบคุณค่ะ
พ่อทำอะไรอ่ะ
มีอะไรแนะนำไหมฮะ
เพราะแอบอยู่
ตัวเอง
พอแอบอมนิ้วอยู่อ่ะสิ นั่นไหมครับ
Special Happy Hour โอเค
เขาบอกว่าอะไรนะ2 ชิ้น95 บาท
คิดฝาก
เยอะอ่ะอุ้ยเบบีเอานี้สิมันดูดีไปหมดเลยอันนี้ก็ดีนะ
เอาอันนี้ด้วย
เอาให้ป้าเก็บเดี๋ยวเละหมด
เอาอันนี้ด้วย
เดี๋ยวเละหมด
เอาลูกมาด้วยเหรอ เอาลูกมาด้วยเหรอ
เออน้องพลอยอยู่กับใครเนี่ย
คือกลับไปคิด
อยู่กับป้าเคทนี่ หุย
กุ้งกับชื่อ
ตัวอะไรนะ lobster เปล่ากลัวมันกัดไหม
ตัวมันกัด
กัดไหม
แบบนี้จิ้มไหมเดี๋ยวนี้จิ้มไหม ไม่ให้จิ้มเหรอ
ไม่ได้จิ้ม
ล็อบสเตอร์มันกัดไหม
แล้วเชื่อไหมว่ามาทุกทีนะเขาจะต้องแวะมาอย่างเงี้ยแต่ผมว่าไม่เป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้สอนเขาว่านี่ไงหอยนางรมหรือ oyster นี่ไงไม่ใช่กุ้งนะครับอันนี้คือ lobster อันนั้นคือกั้งเขาเรียกว่า lobster แบบ สนุกผมว่าทุกที่คือห้องเรียนปลา เห็นไหมมันเป็นระบบระเบียบหมดเลยนะฮะอาหารไทยก็มี
อุ้ยน้องพลหลับแล้วเหรอ
จะเป็นแบบ ถ้าพูดแบบภาษาเราคือแบบ
หลับแล้ว
ข้าวราดแกงจริงๆเลยอ่ะ
หลับแล้วเหรอ
แต่มันก็เป็นข้าวราดแกงแบบ Central Food Hall คือประหยัดอย่างอื่นได้แต่ไม่เคยประหยัดเรื่องกินจริงๆจุดนี้ยิ่งช่วง
เมื่อกี้
อืม
นี้นะเราแบบ
ว่าชื่ออยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ป้าคิดอุ้มน้องพลอยอยู่ข้างหลังไงเห็นปะ
ก็ที่นี่นะมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือขนม
ไปคิดอ่ะ
import มาได้
ไป
ไป
เลยต่างประเทศเลยเนาะ
คิดอยู่ไหน
นู่นไงน้องพออยู่กับป้าคิดป้าคิดอุ้มอยู่
พี่เคยไปแบบ เกาหลีไปยุโรปอย่างเงี้ยซื้อขนมมาโอ้โหกลับมาเป็นของฝากกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็คิดว่าซื้อมาจากที่ Central Food Hall ว่ะ
เนี่ย
พี่จ๋าบอกว่าอยากได้พาสต้าด้วยให้เดินตามป้าย15
ไปคิดดูอยู่
ปีมาเอานี่ไง
ดูไปคิด
ถูกต้องสปาเกตตี้ hand wrap เลยนะฮะ
ไปคิดอยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่าที่พี่จ๋าอยากได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่อยู่ป้าคิดอยู่กับแม่จ๋า
ปกติถ้าเราจะซื้อสปาเกตตี้เราจะเอาอะไรจ๊ะเราเอาสปาเกตตี้พี่จ๋าอยากได้ห่อจ้ะเพราะอะไรจ๊ะ
อุ้ยเหมือนของเราเลยเนาะ อยู่ไหนแล้วอ่ะอันนี้ของเราอ่ะ
มันเป็นห่อของ Dolce and Gabbana
อยู่บนโต๊ะหายไปไหนเนาะ
ผมเป็นคนชอบชีสมากเนี่ยฮะเป็น section ชีส
โอ้ยน้องพอมาแล้ว
แต่ถ้าคิดว่านี่เยอะแล้ว
ไปคิด
ฮัลโหล นี่คือเป็นแบบ
ไปคิดบ้านไหนอ่ะ
น่าน่ะสิ
ชีสทั้งห้องเลย
คิดอยู่ไหนอ่ะ
แม่คิดอยู่กับแม่จ๋าครับ
ไปคิดไม่พออ่ะ
อุ้ยไอช็อกโกแลตน้องพอได้กินช็อกโกแลตด้วยเหรอ โอ้ยช็อกโกแลตใครเนี่ย
กุชชี่เนี่ยกี่ปีแล้วเซ็นทรัลเขา15 ปี food hall เราไม่ลงตัวกันสักทีอ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะนับตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นที่
นี่
เข้าใจป่ะ
ไอเดียวอ่ะ
แล้วมันไม่ได้มีวันแบบ
อืม
ไอติมอยู่เนี่ย
วันนี้เราเป็นแฟนกันนะเขาก็จะปากแข็งอะไรอย่างเงี้ย
ไอติมอยู่นี่ใช่แล้ว
คุณน้าเขาชอบเคลมเยอะไว้ก่อน
ไปกินติมได้ไปกิน
เขาก็ชอบเคลม
เขาเป็นคนเยอะ
ไอติมได้
น้อยจะได้รู้สึกว่าแบบ
พอกินไอติมได้พออร่อยพอชอบกินไอติมใช่ไหมครับ
โสดนานอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนไม่เคยมีแฟนอ่ะ
อาจารย์
ไม่ใช่
นี่ลูกหนึ่งแล้วไม่ต้องแล้วเธอไม่ต้องแล้ว เอาจริงๆอยากรู้ว่าตั้งแต่ตอนที่สมัยยังคบกันถึงทุกวัน
ว้ายไงหลังไปเลยเหรอ
คนแบบเปลี่ยนไปในแง่มุมไหนบ้างในความคิดของแต่ละคน
เขาก็ปล่อยตัวมาก
ไปที่ดูไหนอ่ะไปที่ดูไหน
เขาก็ปล่อยตัวมากขึ้น
อ่ะ ไปที่ดูไหน
เมื่อก่อนเขาเป็นคนไม่กินแป้ง
ก็คิดไปเข้าห้องน้ำมั้ง
แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่ากินทุกอย่าง
คือตามเขาอะคือผมไม่ได้ว่าแบบเขาอ้วนหรืออะไรเลยนะซึ่งเขาจะบอกตลอดว่าเขาไม่มั่นใจแต่ผมรู้นะ
ไปที่ดูไหน ไปที่ดูมันดูตูดาโต
เลยวันนั้นน่ะน้องพลอยหิวพอกินเถอะ
ผมรู้ว่าที่เขายังไม่ผอมเหมือนเดิมเพราะเขาลุ้นๆอยู่ว่าแบบ
ไปที่ดูไหน
อืม
อ้าวปีนี้จะท้องไหมแล้วเขาจะได้ไม่เสียแรงผอมเข้าใจป่ะแค่นั้นเอง
ไปที่ดู
จริงๆก็อยากผอม
พี่จ๋าอยากผอมใช่ไหมทำไงรู้ไหมจ้างเทรนเนอร์พี่จ๋าครั้งละเท่าไหร่
หยุดเลยไม่ต้องพูดเลย
ถ้ารู้ว่าครั้งละเท่าไหร่พี่แบบกูยอมอ้วนกูยอมอ้วน
ดีไม่ต้องเมา
น้องพอกินน้ำผลไม้
โอ้ น้องพ่อกินอะไรเนี่ย
ไปที่เส้น
พอกินเส้นเหรอ
ไหนชิมเนื้อซิว่าสมคำล่ำลือไหมเนื้อที่นี่นี่คือแบบโด่งดังไหมฮะถ้าเป็นคนกินเนื้อ
ไม่จากไร ไม่จากไร
พ่อกินอะไรอ่ะ
จะพูดแล้ว
แต่รู้ว่าแต่กินหมดอ่ะ
โอ้ยแต่ดีดูดเส้นใหญ่เลยเห็นเปล่า
ตอนนี้ไปตรงคิ้วแล้วไอติมขึ้นไปตรงคิ้วละ
อุ้ย
โอ้ยอะไรติดคิ้วพอ
เนี่ยมัน happy แบบนี้ฮะคือ
นี่ไงพี่คิดอยู่นี่
ช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บ ก็ของฝากไว้แล้วก็มานั่งกินกันต่อตรงนี้แล้วเชื่อไหมว่าไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่มาแล้วไม่นั่งกินแบบนี้และยิ่งช่วงนี้ Central Food Hall ครบรอบ 15 ปียิ่งแบบพิเศษเลยคือ
อืม เออ
ของดีๆเด็ดๆเนี่ยลดราคาแบบมหาศาลลองแวะมาดูกัน
เออ
ไปชีส
ได้นะครับถึง
ไปชีส
22 กันยายนนี้
ครับป้ากิ๊กก็อยู่นี่แล้วลูก
เสร็จปุ๊บก็แวะมากินที่
เดี๋ยวป้ากิ๊กทำอะไรให้เดี๋ยวป้ากิ๊กลืม
ตรงนี้ฮะ Central Eatery
เอาของให้
อร่อยมาก
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้ว
แล้วก็เจอกัน ทักทายกันนะจ๊ะ
เมื่อวานน้องพอวิ่งตามรถไอติมใช่ไหมน้องพอ
เยี่ย แม่ แม่
คุณ
แม่ตาตัวไหนอ่ะ
ป้าดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูแล้ว
แม่
น่ารักเนาะ
แม่
พี่อยากให้เขาฝึกก็คือเรื่องที่ดูด
นี่ไงแม่มาแล้ว
นักทำงาน
นิ้ว ตอนนี้เอาวันละ
หน้าเขาแบบว่า
ใส่มือเขาทุกวัน
เขา
เศร้ามากตอนไม่เจอรถไอติม
คุณป้าความที่ตื่นเต้นอ่ะคิดกับว่าโตตื่นเต้นกว่า
นมขวดนมยังกินเข้าไปได้ยังกินเข้าไปได้
วิ่ง
แล้วเขาก็เช็ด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 
<laughs> กลัวไม่ทัน พอสุดท้ายแล้วไม่ได้แล้วน้องก็ผิดหวังอ่ะ
กิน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 เสร็จเช็ดเช็ดเช็ด
เออหน้าแบบว่าโอ้โห
หน้าเขาแบบ ไม่กิน ก็แบบมันไม่ work สำหรับ
สงสาร
สองก็คือต้องฉี่ให้เป็นเลิกแพมเพิร์สให้ได้แล้วเรื่องที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องขวดนมเพราะว่าคุณครูเขาก็พยายามที่จะให้เขากินนมก่อนคือตอนเด็กๆอ่ะเคยเป็นก็คือว่าเคยติดขวดนมแล้วแม่เล่าให้ฟังว่าแม่เอาแมงสาบใส่ขวดนมแล้วเราก็เลยเลิกกินไปเลย ใช่
ไหนฟันยังสวยอยู่เปล่า
พี่ ขยงมากกว่าแต่ไม่กลัว
ฟันยังสวยอยู่เปล่าไหนดูสิ
พี่ต้องเป็นคนตีแมงสาบพี่ต้องเป็นคนตีแมงสาบจะบอกว่าพี่กลัวก็คงต้องเลิกกลัวแหละถ้ามีสามีคนนี้
อ่า
แต่ห้ามตีมาที่รองเท้าผมนะ ออกมาแล้ว
เฮ้ยดูแต่ดีกลัวแมงสาบ
จ้าอ้ายอ้าย
แต่ดีกลัวแมงสาบ
ที่วันพัทยา
ติดติดติด
เอ้ยอันนี้อะไรอะ
นี่วันนี้เราจะไปขึ้น
น้องพอมใส่ชุดอะไรอะ
ติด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 
จรวด เราจะต้องเป็น
ตีตีตี
ติด
astronaut ของจริง
แมงสาบใช่ไหม
ลองดูสิเห็นไหม
น้องพอกินข้าวต้มมาสักอันไหมลูก
โอ้ยน้องพอมีรองเท้าสีเงินด้วย
เอาข้าวต้มมัดไหม
เดี๋ยวให้กระดูก
นะพี่แม่พีทปิดไฟปิดไฟดูดาว
น้องพอใส่ชุดอะไรอะ
เร็วๆๆมาดูดาวกันมีรองเท้า
น้องพอดูดูป้าคิดเอาอะไรมาให้
พอมาดูดาวสิ
กินเลยอ่ะ
เอาไหมครับ
เอาไหมครับน้องพอดู
พอบอก
ค่ะ
ป้าคิดอุ้ย
เอาแบบนี้
ดูป้าก่อน
อวกาศ
โอ้
เอาไหม
เอา
ย
เอา
เอา
ดาวมันจะเปล่งแสงไหมลูก
เอา
น้องพอทำใส่ชุดอะไรอะใส่ชุดนักอวกาศใช่ไหม
ไม่มีแสงเลยครับพี่ครับ ไหนแสงดาวครับลูก
เออไอ้รองเท้ามีไฟด้วย
หาแสงไม่เจอครับ
เมื่อกี้แอบเห็นแม่ลูกเขาเล่นกันไม่ได้หรอก เราเป็นคุณพ่อขี้ฉาคุณพ่อขี้ฉา ฉันก็เลยจะต้องปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาดเพราะว่าช่วงนี้น้องพอชอบสัตว์ประหลาดมากสัตว์ประหลาดหรือเปล่าไม่รู้แต่กูประหลาดมาก
เด็ดดีใส่อะไรน้องพอ
เฮ้ย
น้องพอ
เอ้ย
daddy ด้วย daddy โดนสัตว์ประหลาดอุ้ม daddy โดนสัตว์ประหลาดอุ้ม
ข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ที่จะทำแบบอุ้ม
นี่ไงข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เออแล้วน้องพอได้ไปช่วยแต่ดีป่ะ
เอาช่วย
เร็วเร็วเร็วลุกขึ้นมาก่อน
หนีไปแล้วลูก
ลุกมา ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่หนูอยากกินอ่ะ
<laughs> แต่ดีตลกวะ
ดูดูดู
เฮ้ยกลัวอะไร daddy อย่าไปกลัว daddy
ดูนี่ดูนี่
หม่ำไม่ได้หม่ำไม่ได้ดูอุ้ยอะไรเนี่ย
อ่ะตักเองตักเอง
ไปสะลูดเสาซะแล้ว
ตักเองลูก
มีอะไรอีกเยอะเหลือเกินในโลกให้เรียนรู้ลูก
ดูเขามองเหม่อหมด
เห็นไหมบอกแล้วว่าการเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำอะไรอย่างที่เราไม่คิดว่าเราจะต้องทำนะฮะแต่ผมไม่คิดว่าพ่อคน
daddy ทำอะไรอ่ะ daddy ถูกสัตว์ประหลาดอุ้มอยู่ใช่ไหม
อุ้ย
อื่นเขาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ชิมชิมนี่ไงนี่ไง
อ่ะก็
อร่อยนะ
ดูก่อนลูกดู
อันจ๋าเรียลลิตี้กลับมาแล้วนะจ๊ะสำหรับหลายๆคนที่บอ
พอ ดูไหนอ่ะ
พออยู่ไหนอ่ะนี่ไงพออยู่นี่ไง
กว่าโอ๊ยคิดถึงจังเลยอยากเจอกันคิดถึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันแบบสารพัดเรื่องวุ่นวายเราก็เลยแบบหยุดบ้างน้อง
เขาเหม่อเขาไม่ โอ้อย่าไปดึงอันนี้มันหลุดหมดแล้วว้ายค้น นี่หลุดออก
อุ้ย
พอก็ไป
เป็นเส้นๆเลยลูก
หลุดหมดเลย
โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ไอ้มันเข้าจมูกได้ลูกจริงๆ
ก็ขอบคุณครับที่ยังตามกันแล้วก็โตไปด้วยกันกับน้องพอนะฮะ
ดูท่า daddy สิ daddy ถูกสัตว์ประหลาดอุ้มใช่ไหม
กำลัง
ช่วย
รอที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างให้เขาเติบโตอย่าง
ปลาอุ้ม
งั้นน้องพอไม่ไปช่วย daddy เลยเหรอ
เช่นที่พี่สาบอกแหละนะครับ
ไม่รู้จีดี
จะให้เขาเลิกกินนมหรือกินน้ำจากขวดนมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า
นี่
จะทำอย่างไรเผื่อใครจะเอาไปใช้กันบ้าง
ช่วยไหม กดปุ่มกดปุ่ม
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ
ดีดีอ่ะ
เออ เฮ้ย
พอดูไหนอ่ะ
พออยู่นั่นไงนับนิ้วกันอยู่แล้ว
เจ็บตามเจ็บตามเจ็บ
ฉีดยามาเจ็บฉะนั้นต้องไม่ดูดนิ้ว ถ้าดูดนิ้วเดี๋ยวต้องไปฉีดยาอีก
33 แล้วค่ะ
หอม
เฮ้ย เฮ้ย
หอม
นิ้วโป้งอยู่ไหนน้องพอโชว์ซินิ้วโป้ง
ไหนนิ้วชี้ ไหนนิ้วนาง
ไหนนิ้วนางอยู่ไหน
อันนี้ไรที่น้ำอยู่นี่
นิ้วชี้นี่นิ้วชี้
นี่น้ำอยู่นี่
เออถูกต้องนิ้วนางอยู่นั่นแล้วนิ้วก้อยอยู่ไหน
นิ้วชี้
นี่ก็อยู่นี่อ่ะ
นิ้วโป้ง
นิ้วก้อยนิ้วกลางอะครับนิ้วกลางอยู่ไหน
นี่กลางอยู่นี่
ไม่ใช่นิ้วกลาง
นิ้วกลางอันนี้นิ้วกลางตรงนี้นิ้วกลางนิ้วกลาง
นี่นาง
นี่กลาง
นี่นั่นนิ้วชี้
นี่ก้อย
นี่
ไม่นี่ชี้
กลาง
นั่นนิ้วนาง
อันนี้นี่กลาง
ไม่ใช่นี่ชี้
นิ้วก้อยเอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนิ้วโป้ง
อันนี้นี่กลาง
ไม่นี่กลาง
ก้อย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 
อันไม่ป้อยไม่มี
อันนี้นี่กลาง
ไม่มีป้อย
โน่นั่นนิ้วก้อยนิ้วเล็กสุดเห็นไหมนิ้วก้อย
ไม่ป้อยนี่ชี้
เห็นไหมนิ้วก้อย
นี่นิ้วโป้ง นี่นิ้วโป้ง
<laughs> จบแล้ว
อารับอารับอารับ ตัวอารับ
ครับครับครับ
อารับ
ครับครับ โอลา
อารับใช่กูด
Good good โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
อะไรสูงเหมือนกง
ทอฟฟี่
โอเคคือเชอร์แมนเชอร์แมนอารับกีตาร์มากีตาร์
โอ้ย มันกินได้เหรอมันกินยังไงมันกระโดดขึ้นมาเหรอ
อุ้ย
โอ้ยมันโยนหัวตัวเองขึ้นไปเลย อุ้ย
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย ตกลงมาทั้งอันเลย
เธอ เอามาโดน
โอ้ยอร่อยไหมเนี่ย
มันเบี้ยว มันมีน้ำตาได้
จริงเหรอ อุ้ย เอาวันนี้ไม่ได้กินนั่นเหรอ
วิ
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
มารับดีดู
อุ้ย อุ้ยมันหายไปไหนอ๋อจมูกติดต้นไม้เลย
อุ้ยไม่หล่น
โอ้ย โอ้ บึ๋ง โอ้ยตัวหายตัวหายเอ้ย
อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ ได้แล้ว
เอ้ยได้เล่นชิงช้าแล้ว
เอ๊ มันอีก็พอน
เออมันกินป๊อปคอร์น
มันอะไร
ป๊อปคอร์น
มันลูกเล็กๆมาเปรี้ยว
ลูกเล็กๆ มันไม่เปรี้ยวเหมือนป๊อปคอร์นมันเค็ม
ก็มันเค็ม
ใช่ครับ
นี่
อุ้ย อร่อยเนาะกินกรอบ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  อุ้ยอะไรอะแว่น เฮ้ยพี่โอลาฟใส่แว่นด้วย โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ต้องใส่แว่นกันแดด ว้าวพระอาทิตย์สวยไหม โอ้พระอาทิตย์ขึ้นอุ้ยพี่โอลาฟเป่าอะไรเนี่ย
ปลาอะไร แม่
ค่ะ
แม่
ค่ะ
แม่นั่ง
แม่นั่งเหรอ
แม่สวยไหม
แม่สวย
มันมีกระเป๋าอีกสองอันอยู่ข้างหน้าบ้านเอ๊ะ
แม่สวย
กระเป๋าทำงาน
แม่นั่ง
ใส่ขึ้นรถนะ
แม่
แม่นั่งครับบอกเพราะๆพูดเพราะ
แม่นั่งครับ
พ่ออยากกินอะไร
เขากินแล้วค่ะกินเยอะ
กินหลายอย่างเลยครับวันนี้
กินหลายอย่าง Good boy แม่ค่ะจะ40แล้วก็ยัง
ไปค่ะ
37แล้ว
ไป ไปไปลูกไป
ไปให้คุณป้าเอ๋ไปส่ง
ไปไปเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อนะครับโอเคนะ
ครับแม่
ไปสิไป
ไปไปไปสิไปสิแม่เอายา
นี่ป้าไปทางนี้นะไปทางนี้นะลูก
ไป ไปแล้วครับ
แม่ขอเอายาก่อนนะ
แม่จับไปด้วยไปด้วย
วันนี้
ครับ
เอา
เอาไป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 เอาใครแน่เอาใครแน่
ยาแม่ไปไหนเนี่ย
คนที่หายอ่ะ
ยาคุณแม่อันไหน
ป้าคิดไม่หาย
ยาวิตามินซีอ่ะ
หนูไป
อ๋ออยู่นี่คุณแม่คิดเอาแต่นี้น้องทำจะตก
อ๋อ
ใช่ไหมขวดกลมๆใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ๆน้องจะทำตกแตกเลย
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวคุณแม่กินยา2 เม็ดเดี๋ยวคุณแม่มา
เดี๋ยวคุณแม่มา
เดี๋ยวคุณแม่มา
เราไปคอยก่อนเราไปคอยก่อน
เดี๋ยวจ๋าเอาวางตรงนี้แล้วจะออกยังไงอ่ะ
ประตู
ยง
ค่ะ
เอาออกอย่างนี้แล้วพี่จะออกยังไง ช่วยหน่อย
อุ้ยประตูอยู่กับพี่เบลลี่
หนูเปิดออกไปเลยค่ะ
อันนี้ทิ้งเลยนะยง
Ready ไหมวันนี้ Are you ready?
เด็ก
Are you ready?
เด็ก
Yes. Okay, very good. อมนิ้วอีก อมนิ้วอีก เดี๋ยวฟันเป็นไง เดี๋ยวนิ้วเจ็บเปลี่ยนนิ้วเหรอเดี๋ยวนี้เปลี่ยนนิ้วเป็นนิ้วชี้เหรอ
อ่ะน้องนั่งนี่ก่อนเดี๋ยวป้าใส่รองเท้าก่อน
โห โห
ป้าใส่รองเท้าด้วย
นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเดี๋ยวนิ้วแดงนะ
พี่ออสอันนี้ไว้หลังรถ
ไปเดี๋ยวขึ้นรถแล้วต้องไปร้องเพลงชาติอีกใช่ไหมครับ ไปมา เดินดีๆเดินดีๆ
แม่จะไปเอาค่ะที่จอด
ขาป้าชีอยู่นี่แหละลูก
อะไรนะ นั่งลงดีๆ
เดี๋ยว ลงดีๆลง
กระเด้ง
มันกระเด้งอ๋อไอ้นี่กระเด้ง
กระเด้ง
ทำไมไก่เย่งเอาทำไมนะ
แล้ว
เออมือทำไม
มา
ป่ะไปแล้วครับขึ้นรถ
เอามือทำไมน้องพอ
ของน้องอยู่ไหนพี่ยง
ของน้องอยู่ไหน
ไอชี
bye bye
ของน้องอยู่นู่นนู่นนู่นไปวางไว้นู่น
bye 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 ครับ
Bye bye good night
Good night Love you
คุณพ่อบอก good morning
Good morning Good morning
บาย บาย
น้องพอ bye bye ป้าตุยัง bye bye ป้าตุกันเร็ว
มาก่อน
บายบายครับเออ good night อีกแล้วโอ้ย
bye bye good night good morning Good morning ตอนเช้า
ไม่ใช่
Good morning
good night ไม่ต้องนอน
วันนี้เอง
เออใช่ไม่ใช่
Good morning bye bye love you
good night ต้องนอน
คุณยอดนู
กู love you
Love you.
love you
โอเคครับ bye
ไป
อุ้ยพี่เบนซ์มาส่ง
พี่เบนมาส่งพี่เบนดี้เหรอ ไปส่งน้องเหรอนู่นน้องอยู่นู่น
อาทิตย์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 
พี่เบนก็มาส่ง
พี่เบนซ์มาส่ง
เออ
bye bye พี่เบนซ์
สวัสดี
น่ะพี่เบนไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว
ไปแล้วพี่เบนซ์ไปแล้ว
หนีบนิ้วอีกแล้ว
bye bye ครับ bye bye ควาย
เหยียบไม่ก่อนนะ
ควาย love you love you เดี๋ยวเขาส่งอยู่
พูดนะ <laughs> พูดไหนวะ <laughs> ไม่ดีเขาเป็นบ้าเหมือนกันนะเขาก็มาส่งน้อง